เดียวเกือบได้ 30ล้าน
ครับ ผิดตัวเดียวเกือบได้30ล้านอันนี้เป็นของพี่สุคนที่อยู่ชลบุรีนะครับ
ครับที่ชลบุรีถูกตรงๆ
ครับ เคยบอ
พลาดตัวเดียว
อันนี้วันที่1 ตุลาก็ ความฝันเนาะ คืนวันพระพี่
ฝันคืนวันพระ
อันนี้ก็ฝันได้จำได้เห็นนี้พี่ ก็เห็นตัวเลข
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์วิสุภาพรนะครับพาท่านผู้ชมมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มากับพี่ๆนะครับผมหลายๆช่องนะครับวันนี้ นะครับวันนี้เรามาตามความฝัน นะครับผมของพี่ทัศน์นะครับผมพี่ทัศน์ คนที่เฝ้า ศาลหรือว่าเฝ้ากระท่อมของหลวงปู่ นะครับผม มา เฝ้ากระท่อมหลวงปู่อยู่ตรงนี้นะครับผมพิทัศน์หรือว่าลุงทัศน์นะครับท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามแนวทางความฝันนะครับผมเผื่อมีตัวเลขนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผมของพิทัศน์เข้าเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแต่ผมไม่ได้มาถ่ายทำนะครับพอดี เห็นพี่ๆเขามาถ่ายทำนะครับผมดูตามช่อง นะครับ งวดที่แล้วนะครับผมมีผู้คนมีโชคมีลาภนะครับผมกับความฝันของพิทัศน์ กันเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเดินทางมาแล้วนะครับท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง นะครับผม ตรงนี้เป็นกองไฟนะครับหลายท่านนะครับผมคงเคยเห็นนะครับท่านผู้ชม ต้องมีการ จุดไฟตลอดเวลานะครับผม ฝนตกก็ไม่ดับนะครับผมไฟก็จะติด ตลอดนะครับผม นะครับผมสวัสดีครับผมพี่ขุมทรัพย์พญานาคเป็นยังไงบ้างครับผมงวดที่แล้วพี่ทัศน์
สวัสดีครับผม งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วก็คือถ้าเลขพิทัศน์จริงๆ ก็คือยังไม่เข้าก็คือหลุดนะก็คือแต่เข้าเลขว่าวนะครับงวดที่แล้ว
อ๋อเขาเรียกว่าอ๋อ
ครับเลขว่าวงวดที่แล้วก็คือ531บางคนเอาไปตัดเล่น1กับ7ตัวเดียวกันก็เป็น3773 1551เขาจะตีกลับหัวกลับหางมีคนทุกข์เยอะนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับวันนี้ก็ พิทัศน์นัดปล่อยเลขทุกครั้งพิทัศน์จะปล่อยเลขแบบไม่ได้มาขอหลวงปู่แบบมาขึ้นกระท่อมอันนี้คือพิทัศน์มาทำพิธี
ตรงนี้
ขอหลวงปู่วันนี้เป็นงวดแรกที่ทำพิธี ขอหลวงปู่นะครับโดยการเอาขันห้าขันแปดมาขอหลวงปู่ที่จะปล่อยเลขที่นี่นะครับ
ครับผม
เป็นครั้งแรกเลขไม่เยอะนะครับมีแค่3ตัวหางเดียวหรือ2ตัวประมาณนี้นะครับเลขไม่เยอะ
อ๋อ เน้นๆเลยใช่ไหมครับ
เน้นๆเลยครับ
เป็นครั้งแรกที่พี่ทัศน์มาขอข้างบนเนาะ
ครับมาขอข้างบนปกติ
แต่งขันแปดละ
เป็นขันเปิด
ครับผม
มาขอ รอลุ้นว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ
ครับผมครับ ดูกองไฟนะครับท่านผู้ชม
ครับใช่ต้น
ฝนตกเท่าไหร่ก็ไม่ดับนะครับผมคือต้องติดไฟไว้ตลอดนะครับท่านผู้ชม
<coughs> ที่หลวงปู่ละ ตอนแรกจะอยู่ในแคร่ข้างล่าง
นะครับ
เมื่อก่อนตรงนี้จะมีแคร่ใช่ไหมครับ
ครับจะมีแคร่
จุดที่หลวงปู่สวงละสังขารก็คืออยู่ด้านล่างตรงนี้นะ
นี่ก็เพราะท่านไม่สบายก็เลยอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวกราบหลวงปู่สวงก่อนนะทุกคน
นะครับสาธุครับเดี๋ยวเรากราบหลวงปู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เข้าได้ไหมครับ
เลยเนาะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิสิโกมหาลาโภอาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิอริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ
สาธ
สาธุสาธุเราเอ้ยคนเจ้าบ้านปัจตุปัจจัยกันตุยเคลงไงเนาะตั้งปีวันที่8นี่ก็เคลียมัว
ุ
ระโบดอ้อยงดนี่เด้อเราไม่เปื้อนประมวยรวย80 บาท แล้วก็รือบานมันติดปรำดมก็ประมวยเปื้อนประมวยรวย80ปรำดม ก็ไอ้คนเจ้าโชคเจียเด้อ มันนี่ Channel กี่ตัวเคยก็ไอ้กี่เธอซีโรซีเมียนบาน เธอไอ้กบันทำจะปรารถนาหน้าที่เด็กกี่เธอก็เจริญรุ่งเรืองเด้อมาติดตามเจริญเจริญ อันนี้ก็คนเจ้ามาสมโชคสมเลียบ สมเดชสอบเคยเราเอาก็ไอ้บาน FC บานไอ้เตราอันนี้ก็ไอ้เจงไอ้เตราเด้อเราก็ไม่อ้อยชาติก็ไม่อ้อยปัญหาปี อ้อยอนาเจงอนุ สาธุสาธุ เลขชนอดเขาเลขชนอด ชโนดภาษาเขมร ภาษาสรกเสรยืนก็เลขเบอร์ ภาษาไทยก็ รัฐบาลไทย <laughs> อันนี้ก็ถวายปัจจัยหลวงปู่เลขหางว่าว เมื่อกี้ผมก็ก่อกองไฟ ก็หลวงปู่ให้มาอีก5 บาท
5 บาท
ครับ5 บาทก็คือ เหรียญรุ่นนี้
อ๋อ
เหรียญ5 บาท
อยู่ในกองไฟใช่ไหมครับ
อยู่ในกองไฟ
อ๋อ
ก็เป็น 1,685 บาท อันนี้หลวงปู่เพิ่ม มา5 บาท เนาะเพราะเราก็ผมก็ก่อไฟทุกวันก็ไม่เห็นหรอกวันนี้ก็เห็น5 บาทอีก
ครับวันนี้พิทักษ์นัดปล่อยเลข ต่องวดใช่ไหม
ครับ ปล่อยเลขต่องวด งวดก่อนเนาะผมให้351ก็เขียนไว้ในว่าวอยู่ แต่ก็มันออก37 1กับ7ตัวเดียวกัน
อืม
ครับ
351 357ก็ถือว่าเข้านะคะ
ครับ
เพราะว่าในช่องของแอดมินพูดอยู่
ครับอันนี้ก็ช่องแอดมินมณี Channel ก็คุยอยู่หลายรอบผมก็ดูคลิปเมื่อเช้าแล้วก็
อืม ครับ
คลิปที่ออกช่วง ตรงจอมปลวกผมก็ได้พูดอยู่351ถ้าตีแบบปริศนาหลวงปู่คือ352ไอ้357 37 32อันนี้ก็ดูคลิปย้อนหลังก็ได้
อืม ครับ
ครับก็ถือว่าเข้า แต่ก็ไม่เหมือนเราเขียนเป๊ะๆเป๊ะๆหรอกเนาะก็พูดคุยในปาก
อืม
มาในงวดวันที่1ตุลานะคะพี่ทัศน์
<laughs> อันนี้วันที่1ตุลาก็ความฝันเนาะมีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิด ฝันว่าหลวงปู่ก็คือพ่อนี่แหละพาไปตัด ฟืนก่อไฟถวายปู่ก็เอารถไถไป แต่ไม่ได้ตัดตรงนี้จะตัดที่กระท่อมอีกหลังหนึ่ง คือกระท่อมไม้พยูงที่เอาบาตรมาถวายหลวงปู่วันนั้น เมื่อปี57
พี่ทัศน์หันหน้ามาทางนี้ดีกว่า
มองไม่เห็นเลย
อายกล้องพี่เยอะแยะเลย
หันหน้ามาทางนี้นะครับเพราะว่า
ได้ครับ
แคบเนาะ
เขตหรือว่าข้างล่างไหม
ตรงนี้แหละ
เอาข้างหน้ากระท่อมดีกว่าพี่
โอเคเนาะ
เอาข้าง
ครับ
มันแคบ
หน้าร่ม
เพราะตรงนี้มันมืด
ครับ
มืดใช่ค่ะ
ครับผม
ครับผมทาแป้งก็ไม่ขาวเลยถ้าอยู่ตรงนี้ ที่เสียชีวิตไปแล้วพาผมไป ตัดฟืนก่อไฟมาถวายหลวงปู่
อืม
ก็ให้ผมขับรถไถนาเดินตาม
ครับ
ไถนาเดินตามนั้นก็หลวงปู่ก็เคยนั่งอยู่แต่ก็เก็บไว้ไม่ได้เอามาโชว์ที่กระท่อม
ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่ครับ จาก
ใช้ได้ใช้งานได้ไหมคะ
โอ้บอดยังไง
โอ้ รถไถเดินตาม
ครับแล้วก็จักรยาน ถ้ารถไถนาเดินตามส่วนมากเขาจะออก95แรง ครับ
อืม
แต่เป็นจักรเพชร02แต่ถ้าจักรยาน3030มันอยู่ในเบาะอันนั้นจักรยานของหลวงปู่เหมือนกัน แต่ถ้ามอไซค์ที่หลวงปู่นั่งตรงนี้ก็0059ก็เข้ากันหมด
อันนี้ฝันนานหรือยัง
คืนวันพระพี่
เป็นวันพระ
ฝันคืนวันพระอืม
ครับ
แม่นนะเป็นวันพระ
ฝันต่องวดคืนวันพระเลยบอก
เมื่อวานวันพระเมื่อวาน
เมื่อวานวันพระ
ครับ
อืม
<coughs>
พระใหญ่
วันเบนด้วย
แค่เบน อันนี้ก็ฝันได้จำได้เห็นนี้พี่ ก็เห็นตัวเลข อยู่ในรถไถนาเดินตาม
อืม
ก็ถูกกับพศที่พ่อเกิด
ครับ
2489แต่ผมจะเขียนแบบ คือเหมือนมี อะไรสักอย่างให้เขียนก็เลยเขียนไว้ในรถ
อืม
นี่ขอโชว์เลยเนาะเรามากไม่ได้เดี๋ยวอาย
ครับ
มีเลขที่จะโชว์ตรงงวดนะครับงวดนี้
ประมาณนี้
ห้าอยู่ข้างบนเหรอ
อืม
5จะมาแบบนี้
โค้งโค้งโค้งลงมา
ครับ
ครับ
ข้างล่าง
591
8จะไปแบบนี้ครับ
591 489
91489
ครับ
591
591
คือถ้าจับ5 5 4 5 8 5 9อย่างนี้ก็ได้นะ
ได้ครับ
อืม
เพราะเลขหลวงปู่จะอยู่ในวงกลมนี้
ค่ะ
ครับ
ครับ เหมือนงวดก่อนเนาะ351คือผมจะไม่เขียนอะไรต่างๆที่ผมบอกกับคลิป
อืม
ที่บอกกับแอดมิน
ค่ะ
ว่า <coughs> 5มันมี2ก็ได้5เป็น2ก็ได้7เป็น1ก็ได้3เป็น8 ก็ได้
อืม ครับ
ครับแต่อันนี้ เราก็เอาเฉพาะแค่นี้พอไม่ต้องไปตีอันนี้ไม่ต้องไปตี7อันนี้ไม่ต้องไปตี6อันนี้ไม่ต้องไปตี2อันนี้ไม่ต้องไปตี7อันนี้ไม่ต้องไปตี3คือเอาแบบนี้เลยที่ผม กุยกุยเนี่ย
ค่ะ
เน้นๆให้เลย
เน้นๆตรงๆเนาะ
ครับแต่กุยกุยอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องไป
ครับ
เน้นๆให้แล้วนะครับ
ครับ
แปลเนาะค่ะก็ต้องไปแปล
ก็ประมาณนี้เนาะ ครับ
ครับผม
ตัวนี้ที่เห็นในรถไถก็คือถูกพศของพ่อที่พาไปพศของพ่อคือ2489 แต่ผมไม่เอามาลงเลข2ผมจะเอาลงข้างหลัง
อืม ครับผม
อายุท่าน76ผมก็ไม่ได้เอามาลง
ครับ
แต่95นี้ก็คือ รถคันนั้นจะเป็น95แรงม้า ครับแล้วก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันเก่าด้วยก็คือ0059ผมก็เลยเอามาแค่นี้
อืม
มันเยอะเกินเนาะ
ครับ
ครับมันนี้ก็ตัดเล่นได้ ก็ประมาณนี้ เนาะพลิกเอาอย่างนาติด
สรุปความฝันอีกครั้งหนึ่งนะเล่าอีกรอบ
อืม
FC ฟังไม่ทันเพื่อจะจับเอง
ครับ ความฝันที่ผมฝันเมื่อคืนวันพระเนาะ
ครับ
ฝันว่าพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ผมไม่เอ่ยถึงหลวงปู่เนาะ ขับรถไถไปตัดฟืนก่อไฟให้หลวงปู่แต่ไปตัดต้นยางที่กระท่อมไม้พยุงตรงนั้นแหละ
อืม
ครับ ก็เลยเห็นตัวเลขใน รถไถ
รถที่พาไป
ครับรถที่พาไปก็คือ95แรงม้า แล้วก็
อืม
ที่เห็นในที่ท่านเขียนนั้นก็คือ489 489ก็เท่าถูกกับพศของพ่อ2489แต่ผมไม่เขียนผมเขียนข้างหลัง ครับก็ประมาณนี้แหละ โชว์อีกทีหนึ่ง ครับ
ครับผม
ก่อนจบเราอย่ามัวแต่เล่าเขาบอกว่าพูดเยอะเกินไปเอาตัวเลขไปเลย ผิดถูกก็เป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับผม
เนาะ เพราะไม่มีใครให้ถูกตลอดหรอก
ค่ะ
ขนาดหลวงปู่ยังบ่ายเบียงเลยมีผิดมีถูก
อืม
ดูชงเยอะเนี่ยพูดอะไรไม่ถูกเลยนี่
เอิน
เขิน
เขินอายเขิน แล้วก็
อีล
ครับผม
ช่วงนี้
หลวงปู่ว่าอีล ครับ
อืม
เล่าให้ฟังคนถูกเลขเยอะไหมพี่ทัศน์งวดที่ผ่านมาที่เขา
อืม งวดที่ผ่านมา
โอ้อันนี้
ทำ
งวดที่ผ่านมาพี่อันนี้ลืมบอกเนาะ
ครับ
ทุกช่องเมื่อเช้ามาจากจังหวัดเลยถูกรางวัลที่5 5ใบ
อืม
แล้วก็มาจากแมงมุด ที่มาทำโรงทานวันที่8ถูกรางวัลที่4 2ใบแล้วก็เลขท้าย 37 2ใบเป็น4 ใบมาเมื่อเช้าก็ที่ถวายของอยู่ข้างบน
อืม
ครับ
อืม
พอดีเบาสักมาเขาก็ออกไปพอดี
ครับผมสวนทางกัน
ครับมาไม่ทันครับ
โอ้ถูกรางวัลใหญ่ๆเลย
นั่นแหละ
สวนทางกัน
ถูกรางวัลใหญ่ๆเลยพี่อย่างพี่ที่สู่คนที่ถูก
ที่สุคน
นั้นก็ถูก3ตัวแล้วก็จะถูก30ล้านคือผิดแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว้
โอ
ผิด
อะไรนะ 604แต่ของแก่604 รางวัลที่1มันออก608
เกือบได้30ล้าน อืม
เคย
62
อืม
รับไปแล้ว12 ล้านน้องบอก
เคยรับไปแล้วที่นี่12ล้านครับ
อ๋อครับผม
ผิดแต้มเดียวจะได้
ผิดแต้มเดียวจะได้
30 ล้านเอง
30ล้านโอ้
ทัด
อืม
ผม
โชว์หน่อยนี่ของแกจุดทูปเอาตรงๆเลยครับ3ตัวนี่ครับว่าแกมาไหนให้ FC ติดตามรอย โชว์เลยขยายให้ FC ดูนะของแท้
โอ้ยทำไมไม่เห็นเลยพี่
เห็นไหมเนาะ
งิดซุ่งเลยเนี่ย
เห็นอยู่
เห็นอยู่ครับอยู่ครับ
เห็นไหม
ครับ
บ้าน
662
ไหนจะไม่
ครับ
662 3ตัว
662
เลขทูป
ตรงๆ
662 เลขทูปตรงๆเลย
662 3 ตัวตรงๆนะครับผม
662นะคะทุกคน
คนนี้เคยถูก 12
งวดที่แล้วนะครับผม
ของงวดที่แล้วเนาะหลวงพ่อ
ล้านมาแล้วนะครับ
พี่ทัศน์หันมาหน่อยค่ะ
12 ล้าน
ให้ผมหันแล้วโทรศัพท์
หันโทรศัพท์
662นะครับผม
662ถูก3ตัวได้เยอะอยู่
เห็นไหมหายยัง
3ตัวตรงเลยนะครับผมอืม
น่าจะเป็นแสนนะครับ โชว์ทางนี้นิดนึงครับ แล้วลอตเตอรี่5ใบผิดตัวเดียวนะครับผม
ผิดตัวเดียว
2 เต็มๆเลย
อืม
เห็นไหมพี่
662 นะคะ
ทูบเนาะ
ครับ
ทูบแม่นมากนะ
ผิดตัวเดียวเกือบได้ 30ล้าน
ครับ ผิดตัวเดียวเกือบได้30ล้านอันนี้เป็นของพี่สุคนที่อยู่ชลบุรีนะครับ
ครับ
ครับผม
ผู้โชคดีถูก 12ล้านไปดู
ครับ
62 3ตัว
อืม
อภิทัศน์เรียนดูลอตเตอรี่เขาหน่อยสิ
โอเค
แกไทยตรงที่ส่งให้ดูด้วยนะเห็นไหม
ก็เป็นแนวทางของพิทัศน์นะ
เห็นไหม
จิตของ
เห็นอยู่พี่
ดูลอตเตอรี่นะครับ FC ถ้าไม่เชื่อนี่คือแกซื้อจริงๆ5
อ่ะดูหลักฐาน
อันนี้หลักฐาน
ใบนะครับ
ที่นะคะ608
อืม
ภาพตัวเดียวนะครับ
นะคะรางวัลที่
ลาดตัวเดียวครับ
ครับเห็นไหม
1 พลาดตัวเดียวพลาดไปที่ 6 เป็นเลข4
เคยบอ
เห็นบอก
นะคะ
พลาดตัวเดียว
662
ตัวเดียวนะเกือบได้30
อืม
เอาคนไม่นี่
ล้าน
เกือบได้
เคยไหม
รางวัลที่ 1
เห็นอยู่ค่ะ
ครับ
เกือบได้30ล้าน
608 662
เกือบได้
นะครับผม
นะคะ แต่ว่า
30 ล้านเนาะกับป้าสุคนนะคะ
พี่คนนี้ 604 662
อืม
เคยได้ 12
นะคะ
พิมพ์คำ
ล้าน
พลาดตัว
ว่ารอ
มาแล้ว
เดียว
เดี๋ยวป้าสุคนมา
นะคะ
604 662
วันไหนเดี๋ยวแอดจะตามให้ FC
12 ล้านก็จุด
อืม
นะครับ
ได้ที่นี่เนาะพี่ทัศน์เนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อืม
จุดได้ที่นี้
608เนาะ
จะได้ที่นี่เหมือนกันบอก
62
ใช่ค่ะ
12ล้านไล่ที่นี่นะครับ
อืม
จุดได้อะไรนะตอนนั้น
เคยถูก 12 ล้านมาแล้วด้วย
446 หรือ 442
ครับ
อืม
พอแล้วเนาะพี่เดี๋ยวโทรศัพท์เข้าอาย
เดี๋ยวถ้ามาวันไหนเดี๋ยวแอดจะตามให้นะครับ
ครับผม
ทูบของผู้ 12ล้าน
ถ้าพี่มาน่าจะใกล้ๆวันหวยออกเลยพี่ประมาณ27 28มานั่นแหละถ้าแกมา
อืม
ครับ
โอเคท่านมีอะไรจะฝากไหมสุดท้าย
อันนี้ฝาก FC โชว์นิดนึงเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เลขความฝันก็คือความฝันเด้อถ้า
ครับผม
ผิดถูกก็ขออภัยถ้าถูกก็ดีใจให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีสุขเด้อ แอดมินพูดไม่ออกเลยผมนี่
เริ่มเป็นเยอะ
ก็ กราบขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยในหน้าที่การงานที่ท่านทำขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างที่ท่านไปเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย FC ที่ดูชมก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาสาธุอายุเวียงเฮงเจริญเจริญสุข โอ้ยใหญ่จริงเลย
สาธุสาธุครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็สรุปกันแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขของพิทัศน์นะครับเลขความฝันฝันต่องวดนะครับท่านผู้ชมครับผมงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้านะครับ1กับ7เป็นตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ผมไม่ได้มาติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะติดตามให้ท่านผู้ชมชมกันตลอดนะครับผมที่ สถานที่ตรงนี้จุดละสังขารหลวงปู่สวง นะครับท่านผู้ชม นะครับอยู่หน้า ตรงนี้นะครับผมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมีผู้คน มีโชคนะครับผมงวดที่แล้วก็พลาดไปตัวเดียวเกือบได้30ล้านนะครับท่านผู้ชมครับยังไงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับให้พอสาแล้วก็วิสุภาพรนะครับผม
ที่มันมีตัวเลข
เฮงๆปังๆครับผมทุกท่านนะครับผม
ถ้าเรา ส่องมันนี่ไปดูตรงนั้นไอ้226